สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้กลับมาพบกับ Teacher ทัชชานะคะ Teacher จะมาสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าวันนี้ Teacher จะมาสอนในเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ นักเรียนเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอ่านพยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับนะคะ การอ่านพยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับเนี่ยคือ ตัวพยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับ และไม่ได้เป็นตัวสะกด หรือตัวการัน แต่ออกเสียงผสมกับพยัญชนะตัวเดียว หรือกับสระต่างกัน ซึ่งจะมีทั้งหมด 10 ลักษณะนะคะ เดี๋ยว Teacher จะพาไปดูนะคะว่า การอ่านพยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับทั้ง 10 ลักษณะ มีลักษณะแตกต่างกันหรือว่าใช้ยังไงนะคะ Teacher บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการอ่านพยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันที่ข้อ 1 นะคะ ข้อที่1เนี่ยบอกว่าพยัญชนะตัวเดียว หรือพยัญชนะตัวแรก ออกเสียงผสมกับสระอะ Teacher ยกตัวอย่างคำมาทั้งหมด 5 คำ ตัวที่ Teacher ทำไฮไลท์สีแดง ล้วนแต่เป็นคำที่ผสมกับสระอะ นอเณรผสมกับสระอะ อ่านว่านะ คอควายผสมกับสระอะ อ่านว่าคะ นอหนูผสมกับสระอะ อ่านว่านะ ปอปลาผสมกับสระอะ อ่านว่าปะ สอเสือผสมกับสระอะ อ่านว่าสะ เมื่อนำมารวมกันเป็นคำเหล่านี้ใช่ไหมคะ จะอ่านได้ว่า ณ ครุศาสตร์ นราธิป ปริญญา แล้วก็สบาย คำเหล่านี้นะคะ ล้วนเป็นคำที่พยัญชนะตัวแรกผสมกับสระอะ เพียงแต่เมื่อเราเขียนในรูปของการเขียนจะไม่ปรากฏสระอะให้เราเห็นเท่านั้นนะคะ ทีนี้นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหม Teacher จะไปต่อในข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 บอกว่า พยัญชนะตัวแรกออกเสียงผสมกับสระอะ และออกเสียงอักษรนำนำพยางค์ที่ตามมา Teacher ยกตัวอย่างคำว่า ปลัดกับผลิตมา พยัญชนะตัวแรกที่ผสมกับสระอะในคำว่าปลัด คือปอปาใช่ไหมคะ ปอปาผสมกับสระอะ อ่านว่าปะ ส่วนคำว่าหลัดเนี่ย ถ้าเราดูนะคะ จริงๆแล้วไม่ปรากฏหอนำเลย แต่เมื่อเรามาดูในรูปของการเขียนคำอ่านจะปรากฏหอนำใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะอ่านคำนี้ได้ว่าปลัดใช่ไหม หอ ลอ อะ ดอ หลัด รวมกันอ่านว่าปลัด เหมือนกับคำว่าผลิตเลย ผอผึ้งผสมกับสระอะ อ่านว่าผะ คำว่าหลิด เวลาเราเขียนในรูปของการเขียนคำอ่านใช่ไหมคะ ก็จะปรากฏหอนำเหมือนกัน หอลออิดอลิด คำนี้จึงอ่านได้ว่าผลิตใช่ไหมคะ นี่คือลักษณะของ การที่พยัญชนะตัวแรกผสมกับสระอะ แล้วก็มีเสียงอักษรนำ เรามาต่อกันที่ข้อที่ 3 นะคะนักเรียน ข้อที่ 3 บอกว่าพยัญชนะตัวแรกออกเสียงผสมกับสระอะ ตัวที่ 2 ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดผสมกับสระอะ เรามาดูคำที่ teacher ยกตัวอย่างมานะคะ คำคำนี้นะคะอ่านได้ถึง 3 แบบเลยก็คือ อ่านว่าคันนานา คันนานา แล้วก็คนนานา จะสังเกตเห็นว่าพยัญชนะ 2 ตัวที่ teacher ทำไฮไลท์เนี่ย คอควายนะคะเป็นพยัญชนะตัวแรกที่ผสมกับสระอะ นอเนเป็นพยัญชนะตัวที่ 2 ที่ผสมกับสระอะ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดด้วย คำคำนี้จึงอ่านได้ 3 แบบ ตามที่ teacher ได้บอกไปในตอนแรกนะคะ ทีนี้เราจะมาต่อกันในหัวข้อที่ 4 ข้อที่ 4 บอกว่า ตัวบอที่ไม่มีรูปสระกำกับออกเสียงผสมกับสระอ เช่น บ บ่อ บริการ บริเวณ บริสุทธิ์ บริหาร จะสังเกตเห็นว่า บอใบไม้ทั้งหมดทุกๆคำที่ประกอบอยู่ในคำที่ teacher ยกมา จะอ่านออกเสียงบอใบไม้ ผสมกับสระอทุกตัวใช่ไหมคะ แต่เมื่อเวลาเราเขียนในรูปของการเขียนเนี่ย เพียงแต่ว่าไม่ปรากฏรูปของสระอเท่านั้นเอง แต่เวลาเราอ่านคำอ่านหรือว่าเราสะกด เราก็จะสะกดแบบมีสระอใช่ไหมคะนักเรียนพอที่จะเข้าใจไหมว่า การอ่านพยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับในข้อที่ 3 และข้อที่ 4 มีลักษณะเป็นเช่นไร ทีนี้นะคะ teacher จะไปต่อในหัวข้อที่ 5 แล้วก็ 6 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ เราจะมาต่อกันในข้อที่ 5 นะคะนักเรียน ข้อที่ 5 เนี่ยเขาบอกว่า พยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับ และมีตัวรอตาม ออกเสียงผสมกับสระอ และออกเสียงตัวรอที่ตามมาเป็นตัวสะกดในแม่กน ความรู้เดิมนะคะ ตัวรอเนี่ยเป็นตัวสะกดในแม่กนใช่ไหม ทีนี้มาดูตัวอย่างคำที่ teacher ยกมา teacher ยกคำว่าพร จราจร สุนทร คำว่าพรประกอบไปด้วยพอพานและรอเรือใช่ไหมคะ เวลาเขียนอย่างนี้นะคะ เราจะไม่เห็นใช่ไหมว่าปรากฏสระอ แต่ว่าเวลาเรามาเขียนในรูปของการอ่านหรือว่าเราสะกดจะปรากฏสระอนะคะ ลองดูนะคะ พอ อนพร พอ อนพร ปรากฏรูปของสระอใช่ไหมคะ เหมือนกับคำว่าจรแล้วก็คำว่าทรเลยคำว่าจรก็สะกดได้ว่า จอนจร จอนจรคำว่าทรก็สะกดได้ว่า ทอนทร ทอนทร ลักษณะแบบนี้นะคะก็คือ ออกเสียงสระอเพียงแค่การเขียนในรูปของการเขียนนะคะ จะไม่ปรากฏสระอเท่านั้นเอง เราไปต่อกันที่ข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 บอกว่า พยัญชนะที่ไม่มีสระกำกับ มีตัวรอตาม ออกเสียงผสมกับสระอ ส่วนตัวรอที่ตามมาออกเสียงผสมกับสระอะ ง่ายๆเลยก็คือ พยัญชนะตัวแรกเนี่ยที่ตามมาด้วยรอเรือใช่ไหมคะ พยัญชนะตัวแรกจะผสมกับสระอ พยัญชนะตัวที่2จะผสมกับสระอะ ซึ่งพยัญชนะตัวที่2ที่ตามมาโดยส่วนมากก็จะคือรอเรือ ดูคำแรกนะคะคำว่าทรชนทอทหารคือพยัญชนะตัวแรกที่ผสมกับสระอ อ่านได้ว่าทออทอ รอเรือคือพยัญชนะตัวที่2ที่ผสมกับสระอะ อ่านได้ว่ารออะระ รออะระคำนี้เมื่อรวมกันจึงอ่านได้ว่าทรชนทรชน ตัวอย่างที่2นะคะคำว่าอรชรออ่างผสมกับสระอก็อ่านได้ว่าอใช่ไหมอ อ อ รอเรือผสมกับสระอะก็อ่านได้ว่าระ รออะระคำนี้เมื่ออ่านรวมกันจึงอ่านได้ว่าอระชร อระชร เรามาต่อกันที่ข้อที่7นะคะ ข้อที่7บอกว่าคำที่ใช้รูปพยัญชนะ2ตัวเรียงกัน พยัญชนะตัวแรกออกเสียงผสมกับสระโอ พยัญชนะตัวที่ตามมาใช้เป็นตัวสะกด มักเรียกว่าสระโอลดรูป เรามาดูคำที่ teacher ยกตัวอย่างมานะคะ teacher ยกตัวอย่างคำว่าคงกับคำว่านกคำว่าคงนะคะ เวลาเราเขียนคำอ่านหรือว่าเราสะกดใช่ไหม มันจะ ผสมกับสระโอ คอโองอคง คอโองอคง เหมือนคำว่านกนะคะคำว่านกเนี่ยเวลาเราสะกดหรือว่าเราเขียนคำอ่าน ก็จะเขียนได้ว่านอโอกอนก นอโอกอนก เหตุผลนะคะที่ทำให้สระโอลดรูปนะคะ เพราะว่าถ้าการเขียนของเรานะคะ เราเขียนสระโอลงไปด้วยจะทำให้เราไม่สามารถที่จะอ่านคำคำนั้นออกเสียงได้นะคะ การที่สระโอลดรูปลงไปจึงทำให้คำคำนั้นนะคะ สามารถที่จะอ่านออกเสียงได้แล้วก็มีความหมายนะคะ เรามาต่อกันที่ข้อที่8นะคะ ข้อที่8บอกว่าพยัญชนะตัวแรกออกเสียงผสมกับสระอะ ตัวที่2ออกเสียงผสมกับสระโอ ตัวที่3ใช้เป็นตัวสะกด และอาจมีตัวการันตามมาด้วย ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ที่เชยยกตัวอย่างมา2คำก็คือคำว่าณรงค์กับสดม นอเนนคือพยัญชนะตัวแรกที่ผสมกับสระอะ รอเรือคือพยัญชนะตัวที่2ที่ผสมกับสระโอ งองูเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ นอเนนผสมกับสระอะ อ่านว่านะ รอเรือผสมกับสระโอ โดยมีงองูเป็นตัวสะกด อ่านได้ว่า รอโองอลง รอโองอลง คำนี้เมื่ออ่านรวมกันจะอ่านได้ว่าณรงค์ใช่ไหมคะ ส่วนคอควาย คอควายในตัวนี้ก็คือตัวการันใช่ไหมคะ ส่วนสัญลักษณ์ข้างบนคอควาย คือไม้ทัณฑฆาตนะคะ นักเรียนจะต้องแยกให้ออกนะคะ คอควายแล้วก็ไม้ทัณฑฆาต เราไม่ได้เรียกรวมกันว่าตัวการันนะคะ แต่เราเรียกคอควายว่าตัวการัน แล้วเรียกสัญลักษณ์ข้างบนคอควายว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะ เหมือนกับคำว่าสดมเลย สอเสือคือพยัญชนะตัวแรกที่ผสมกับสระอะ อ่านว่าสะ ดอเด็ก คือผสมกับสระโอ และมีมอม้าเป็นตัวสะกด อ่านได้ว่า ดอโอมอดม ดอโอมอดม คำนี้เมื่ออ่านรวมกันจึงอ่านได้ว่าสดม โดยมีพอสำเภาเป็นตัวการัน แล้วก็มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ใช่ไหมคะ เรามาต่อกันที่ข้อที่ 9 และข้อที่ 10 นะคะ นักเรียนเรามาดูข้อที่ 9 กันก่อนนะคะ ข้อที่ 9 บอกว่ามีสระหลายเสียงปนอยู่ อาจเป็นสระอะ สระโอ หรือว่าสระอ teacher ยกตัวอย่างมา 2 คำก็คือคำว่ากนกนครกับขจรจบ กนกนครนะคะคำว่ากะเนี่ยกอไก่ผสมกับสระอะใช่ไหม ส่วนคำว่าหนกมีหอนำด้วยเห็นไหมคะ แล้วก็ผสมกับสระโอคำว่านะผสมกับสระอะคำว่าคอนผสมกับสระอ จึงอ่านได้ว่ากนกนคร เหมือนคำที่สองเลยนะคะคำที่สองคือคำว่าขจรจบ ขอไข่ผสมกับสระอะ อ่านว่าขะ จอจานรอเรือคำว่าจรคำนี้ผสมกับสระอ จอนจรก็อ่านได้ว่าจรใช่ไหมคะ ส่วนคำว่าจบเนี่ยก็คือผสมกับสระโอ จอโอบอจบคำนี้จึงอ่านได้ว่าขจรจบใช่ไหม ทีนี้เรามาต่อกันที่ข้อสุดท้ายคือข้อที่ 10 ข้อที่ 10เนี่ยบอกว่าต้องแยกพยางค์ให้ถูกต้อง จึงจะได้ความหมายที่ต้องการ teacher ยกตัวอย่างมา 2 คำนะคะ 2 คำนี้นะคะจะอ่านได้ 2 แบบ อย่างเช่นคำนี้นะคะคำแรกเนี่ยเราจะแยกอ่านได้ว่าเรือนรกกับเรือนรก เห็นไหมคะว่าอ่านได้ 2 แบบก็คือ เรือนรกกับเรือนรก เหมือนอีกคำหนึ่งเลยค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะ จะอ่านได้2แบบก็คือ ตากลมกับตากลม ตากลมกับตากลม จะสังเกตว่าการที่เราจะสามารถแยกพยางค์ได้ถูกต้อง เราจะต้องดูบริบทขององค์ประกอบนั้นประกอบไปด้วยใช่ไหมคะ เราถึงจะสามารถแยกพยางค์ได้ถูกต้อง แล้วก็การที่เราแยกพยางค์ได้ถูกต้องเนี่ยจะทำให้นักเรียนเข้าใจความหมายของประโยคนั้นๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ประโยคนั้นจะสื่อความหมายได้ถูกต้องชัดเจนนะคะ เราเรียนจบไปแล้วใช่ไหมสำหรับการอ่านพยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับทั้ง 10 ลักษณะ ทีนี้ teacher มีแบบทดสอบการอ่านมา ลองดูซิว่าถ้าภาษาไทยไม่มีการใส่วรรณยุกต์ไม่มีการใส่สระหรือว่าไม่มีการเว้นวรรคนักเรียนจะสามารถอ่านข้อความที่ teacher ยกมาได้หรือเปล่า เราไปดูข้อความที่ 1 กัน เห็นไหมคะว่ามีพยัญชนะหลายตัวเรียงติดกันโดยที่ไม่มีการเว้นวรรคหรือว่านักเรียนไม่สามารถแยกได้เลยว่าคำไหนผสมกับสระอะไร นักเรียนอ่านได้ไหมคะถ้า teacher มาให้แบบนี้ อ่านไม่ได้ใช่ไหม เราจะต้องแยกหรือว่าจะต้องเว้นวรรคก่อนใช่ไหมถึงจะอ่านได้ แต่ถึงแม้จะอ่านได้ มันก็จะเกิดความผิดพลาดใช่ไหมคะ หรือว่าอาจจะตาลายอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ teacher จะมาเฉลยให้ดูว่าประโยคนี้นะคะอ่านได้ว่าอะไร ประโยคนี้นะคะจะอ่านได้ว่า อรชรมองอก มองคอ มองผม มองจนสองคนฉงน เห็นไหมคะว่าการที่เราแยกเว้นวรรคหรือว่าทำให้อ่านได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เราอ่านได้ถูกต้อง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างข้อที่2กัน ยาวกว่าเดิมอีกเห็นไหม ทีนี้อ่านได้ไหมคะ อ่านไม่ได้ใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยว teacher จะมีเฉลยมาให้ดูว่าอ่านว่าอะไรนะคะ ข้อนี้นะคะจะอ่านว่า กนกคนตลกชวนดวงกมลคนผอม รอชมภมรดมดอมดอกขจร เห็นไหมคะว่าความสำคัญของการเว้นวรรคเนี่ยมีความสำคัญมากเลย เพราะว่าจะทำให้เราอ่านประโยคนั้นเนี่ยได้ถูกต้องแล้วก็สื่อความหมายได้ชัดเจนใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้เราก็เรียนกันจบไปแล้วใช่ไหมคะนักเรียนสำหรับเรื่องการอ่านพยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับ นักเรียนลองกลับไปทบทวนดูนะคะว่าการอ่านพยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับทั้ง 10 ลักษณะที่ teacher ได้สอนไปเนี่ยมีลักษณะการใช้ที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะ เพราะว่าสมมติว่าถ้าเกิดนักเรียนได้ไปเจอในบทความหรือว่าในหนังสือเรื่องอื่นๆเนี่ยนักเรียนจะสามารถแยกได้แล้วก็อ่านได้อย่างถูกต้องนะคะ ซึ่งจะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถสื่อสารความหมายของคำนั้นๆได้อย่างชัดเจนนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ teacher อยากจะให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ เพราะว่าจะเป็นความรู้ที่ติดตัวนักเรียนไปนะคะ แล้วก็รอติดตามว่าสัปดาห์หน้าหรือว่าในการเรียนครั้งถัดๆไปนะคะ ครั้งต่อไปเนี่ย teacher จะสอนในเรื่องอะไรเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนะคะ จะยากหรือว่าจะง่ายเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ